ละครสั้น FC เรื่อง สระว่าย คุณพ่อเลี้ยงใจร้าย อุ้ยสระว่ายน้ำสนุกจังเลย มาเล่นด้วยกันสิ มาเล่นด้วยกันสิไม่ใช่ โอเค โอเคลมลม โอเคป้าลม ลูกใครอนุญาตให้มันเล่นน้ำตัวก็สกปรกมาก อุ้ยน้ำเนี่ยอย่างสนุกเลยแตงโม เธอ ไม่ต้องเล่นน้ำหรอกเรา คุณพ่อ สระน้ำมันสูงแกตัวเตี้ยฉันตัวสูงเข้าใจไหมพ่อแกตัวสูง ให้แกลูกเล่นฉันลูกแกเล่นฉัน ลูกเล่นจ้ะลูกฉันตัวสูง ออกจากห่างกับสระน้ำลูกก็ได้ ลูกหวงสระน้ำเล่น อยากเล่นอันนี้จัง ลงไปเลยนะ ลงไปได้ไหมล่ะโอ๊ยตกน้ำ เอาสิ เดี๋ยวเราลงเล่นด้วยนะมันจะลงเล่น เราชอบเล่นน้ำ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เป็นยังไง
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราลงเล่นน้ำนี่แหละ จะได้ไม่ต้องมากลัวเล่นน้ำลูกสาววัยอายุเด็กหญิงแตงโมวัยอายุ11 ปี นิชา วันนี้วันเกิดพ่อเราเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะ ได้เลยวันนี้วันเกิดเราอายุ11แล้ว Happy Birthday วันนี้วันเกิดแตงโม ไปน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยนะลูก ค่ะพ่อ มิสปันลม มิส เธออายุครบ8 ปีอายุ9แล้วนะลูก ลูกอายุ11 ปีแล้วอยู่ป.6 แล้วเนี่ยป.6 เหรอคะป.6 อะไรตัวเตี้ยจัง ลูกอยู่ป.6 นี่เธอวันนี้วันเกิดเรานะ จริงเหรอใช่ไง เธออายุประมาณเธอก็10 ปี เธอก็10เรา11แล้ว เธออยู่ป.6 เหรอ ป.6 จะขึ้นม.แล้วเหรอทำไมไม่ขึ้นมเนี่ย ป้าวันเกิดเราด้วยพ่อเราบอกว่า ป้ากินเค้ก พ่อค่ะอยากกินเค้กวันเกิดจังเลยค่ะ ครบรอบครบ10 ปีแล้วนะใบแตงโม6 จะ9 ปี11 ปีแล้วนะอยู่ป.แล้วหนูจะเริ่มโตเป็นสาวแล้วนี่ ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณพ่อใจดีสุดเลยค่ะใบ นั้นให้ อันปันนั่งตรง อันปันนั่งตรงนี้ได้ไหม ที่ไม่พอ เราบอกให้อันปันนั่ง อันปันมานั่ง คุณพ่อค่ะให้อันปันนั่งด้วยได้ไหมคะได้เลยจ้ะลูก นี่อันปันวันนี้วันเกิดเราครบรอบ11 ปีแล้ว ขึ้นลูกขึ้นป.5 แล้วนี่ กูเก่งจังเลยนะลูก พ่อนี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday นี่ไงวันเกิดเราเองนะเรา11 ปี อย่านินทากัน ผมไม่ยอมนินทา11แตงโม โอ้ยทำไมมันล้วน
ฉลาดมาก
แตงโม
นี่แฟนคุณพราวนี่ถือว่าฉลาดมากเลย
แตงโม11
ผมให้รางวัล ผมล้อเล่น
แตงโมหนูอายุ11แล้ว คุณพ่อแตงโมอายุ11 ปีแล้ว ครบรอบแตงโมอายุ11 ปี อุ้ย Happy birthday to you ขอปรับเวลาก่อนนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องแตงโม ครบให้สุขภาพแข็งแรงนะเพื่อนรัก อ่ะ ร้องต่อสิพ่อร้องไม่ไหวลูกลุงร้องไม่ได้ นั้นพ่อก็ร้องไม่ได้แล้วค่ะ นั้นหนูจะร้องกับเพื่อนนะ ไม่ได้แล้วอู้เหนื่อย พ่อยังอายุ10พ่ออายุแก่แล้วนี่พูด ลูกๆร้องกันไปเลย อ่ะร้องต่อนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก่งจังเลยอะ Happy birthday to นี่ทำไมเป่าของฉัน